กับสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชานะคะ คลิปถูกเผยแพร่โดยเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง และสื่ออีกหลายช่องทำให้เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นถกเถียงร้อนแรงในสังคมไทยค่ะ โดยเนื้อหาในบทสนทนาช่วงแรกนะคะ เจตนาสงบสุขชายแดน แพทองธารเปิดบทสนทนาด้วยแนวโน้มว่าอยากให้สองประเทศสงบสุข และขอให้ฮุนเซนเห็นใจหลาน ชี้ว่าไม่อยากให้มีความเข้าใจผิด เพราะมีแม่ทัพภาคที่สองประกาศกร้าวอยู่ภายในค่ะ และมีประโยคเด็ดที่ว่าถ้าท่านอยากได้อะไรบอกมาได้เลย เดี๋ยวจะจัดการให้นะคะ แสดงถึงท่าทีของฝ่ายไทยที่มีความอ่อนโยน และยินดีประสานทุกฝ่ายเพื่อความสงบค่ะและช่วงกลางของการสนทนานะคะ ก็เป็นปมปัญหาด่านชายแดน ตามบทสนทนาก็คือฝ่ายไทยเนี่ยเป็นคนเริ่มปิดด่าน แต่ฝ่ายกัมพูชาถอนกำลังแล้ว ส่งผลให้ฝ่ายกัมพูชาพร้อมถอนมาตรการห้ามส่งออกสินค้าเกษตร หากไทยเปิดด่านก่อนนะคะ ทางฮุนเซนนะคะ ตอกย้ำว่าถ้าไม่